นอกรอบ้านพี่แหม่ม
ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวให้บอกก่อนเค้กถ้าเค้กคุยกับพี่แหม่มนางก็จะมีหน้าที่แบบ
เออ
ใครกด
คอยกด iPad ว่าเวลาเค้ก
อ่าได้
คุยแล้วเขาเค้กอย่างน่าจะเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะกดเพื่อดูเบี้ยเพื่อเราจะแบบหลังจากคุยเสร็จเราจะเสนออะไรประมาณนี้
เออเออเออก็เอาแบบจริงเลยเอาจริงเลยเอาสถานการณ์จริงเลยสถานการณ์จริงเลย
ได้ได้ อ๋อคือหมายถึงทานไปด้วยคุยไปด้วย
เออเออก็เหมือนอยู่บ้านฉันไง
เค้กทานด้วย
เออ
ไม่ได้
อ่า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 
โอเค อ่ะก็อ่ะสมมติเค้กคุยกับพี่แหม่มเสร็จแล้วบอกโอเค
อ่าอ่า
ไม่แน่ใจว่าพี่ได้มีเป็นกรมธรรม์ AIA
ที่มีประกันเยอะแล
ใช่ไหม
้วก็
โอ้โหเยอะเลย
จริง
มีหลายเล่มนะตอนเนี้ยค่ะ
ไม่แปลกคือจริงๆส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มีประกันกันค่อนข้างเยอะเนอะส่วนใหญ่เป็นประกันสุขภาพหรือเป็นออมเงินหรือว่า
อ่าค่ะ มีทั้งสองอย่างเลยมีประกันออมเงินแล้วก็
ออมเงินด้วยแล้วก็
มีเงินด้วย
มีประกันสุขภาพด้วยค่ะ
สุขภาพถูกไหมอ๋อโอเค
เงินสุขภาพ
ถามนิดนึงค่ะพี่แหม่มทำไมพี่แหม่มถึงซื้อในส่วนของประกันสุขภาพคะ
ก็จริงๆอ่ะไม่เพิ่งมาซื้อเมื่อ2-3 ปีนี้เองนะไอ้ยเมื่อตอนโควิดเนี้ยที่มีโควิดระบาด
อืม อ๋อ
อ๋อ
หนักๆอะค่ะเพราะก่อนหน้านั้นนะก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นเบี้ยทิ้งอ่ะก็เลยไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเพิ่ง
ค่ะ อืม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 
อืม
มาทำค่ะค่ะ
อืมอืมอ๋อโอเคก็
กังวลใช่ไหมคะ
อ่าใช่
คือกังวลในเรื่องของเบี้ยทิ้งตอนนั้น
ใช่ใช่ตอนนั้นรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนจ่ายทิ้งไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีคน
อ่าฮะ
อืมอืมอืม
มาเสนอก็ไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมแสดงว่าพอมีโควิดเราก็เลยตัดสินใจง่ายขึ้น
อืม ใช่ใช่
อ่านั่นเคถามถ้าเกิดหมดโควิดอันนี้พี่แหม่มยังจะทำต่อหรือว่ายังไงไหมคะ
อืม
ก็ จริงๆก็มีไว้อ่ะก็ดีนะเพราะว่าอย่างล่าสุดที่ทำอ่ะเราก็ไม่ได้เป็นโควิดหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออท้องเสีย
อืม อืม อ๋อ
เออท้องเสียถ่ายเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไป
ได้มีโอกาสไปใช้
ก็เลยมีโอกาสได้ใช
จะได้มีโอกาสได้
บริการ
้
ใช้ก็เราก็รู้สึกว่าเออก็โอเคนะก็
ก็ดี
เออ
ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ลุงนี้น่าจะซื้อก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหมโอเคได้ค่ะแสดงว่าจริงๆแล้วการซื้อประกันของพี่แหม่มไม่ได้แค่กังวลเรื่องโควิด
เออ เออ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  ค่ะ ค่ะ
เนอะพี่แหม่มเอกถามนิดนึงพี่แหม่มเคยเห็นคนรอบตัวเนี่ยที่
อืม
มีเป็นพวกโรคร้ายลงร้ายแรงอะไรบ้างไหมคะ
มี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 
มีเหรอส่วนใหญ่เป็น
โรคร้าย
เป็น
อะไรกัน
แรง
พ่อเพื่อนอะเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเป็นไงคะพี่แหม่ม
อืม
ก็เป็นหลักล้านนะเห็นเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่บ้านเขารวยไงโอ้
อืมอืม ก็เขามีประกันไหม
เขา เขาไม่มีประกัน
มีประกันด้วย
จ่ายเองเหรอคะ
อ้าวเขามีตังค์
อ๋อ
โอ้พี่
อืมแต่ถ้าเป็นเราตายก่อน
<laughs> นี่
ตายก่อน
เลย
ตาย
ตาย
มีประกัน
ก่อน
ก่อนรักษาเออเราก็เลยรู้สึกว่าเอออุ่นใจเนอะมี
สุขภาพ
ที่ประกัน
เหมาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เออเออเออสบายใจละ
ใช่ไหมใช่ไหมเออก็คือถ้าเข้าโรงพยาบาลก็คือสามารถมีประกันสุขภาพดูแลได้อือฮึ
อ่าใช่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 อืม
นั่นคือถามพี่แหม่มนิดนึงพี่แหม่มพอจะทราบไหมว่าจริงๆสมมติเป็นมะเร็งหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ได้รักษาจบที่โรงพยาบาลไม่ได้หาย
อือหือ
อืมใช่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 
ตั้งแต่ที่โรงพยาบาล ต้องกลับมาดูแลตัวเองที่บ้าน
ใช่เหมือนคุณพ่อเพื่อน
อืม
อันนี้พอจะทราบใช่ไหมคะโอเคนั่นคือถามนะคะพี่แหม่มวันนี้เรามีประกันสุขภาพดูแลในโรงพยาบาล
เหมือนกันอ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ทีเนี้ยกลับมาบ้าน หนึ่งเราทำงานไม่ได้
ค่ะ
อืม
สองแต่เรามีค่าใช้จ่ายทุกเดือน
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
พี่แหม่มเคยคิดไหมว่าค่าใช้จ่ายถ้าเรากลับมาอยู่บ้านเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเท่าไหร่
เคยนั่งคิดเล่นๆไหมครับ
ไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ไหนก็
ใช่
ก็ทุกวันเนี้ยเนาะกินอยู่เที่ยวสวยๆก็ 50,000อะ
ถ้าเราทำงานไม่ได้ อืม ค่ะ 50,000 โอ้
50,000
อืม
โห
ม
เยอะเหรอคะนี่เบาๆนะเนี่ย
50,000อะพี่แหม่ม50,000แสดงว่า อันนี้คือเป็น fixed cost เลย
ใช่ใช่
แสดงว่าถึงแม้เราจะไม่มีเงินเข้ามาเราต้องใช้จ่ายก้อนนี้
ที่เราต้องใช้อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าพี่แหม่มมีลูกแล้วเบาๆ
โอ้ โห
อืม
พี่แหม่ม
<laughs> มีลูกแล้วเบาๆค่ะ
ลูกอันนี้คือยังเรียนอยู่ อ๋อยังเรียนอยู่นะคะแสดงว่า หนึ่งก็คือต่อเดือนเดือนละ50,000
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดทำงานไม่ได้ก็ต้องเสียทุกเดือนเดือนละ 50,000นั่นเค้กถามนะพี่แหม่มวันนี้ที่เค้กเข้าไปคุยหลายๆคนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่มีถ้าประกันจะเน้นประกันสุขภาพ
ค่ะ
อืม
เพราะเขาเน้นว่าถ้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ยแน่นอนมีค่ารักษาไม่ต้องกังวล
ค่ะ
อืม
แต่90%ค่ะพี่แหม่มลืมคิดว่าถ้าเรากลับมาอยู่บ้านเราต้องดูแลตัวเองแล้วไม่มีเงินเข้ามาเพราะเราทำงานไม่ได้แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายไป
ใช่
เขาลืมคิดก้อนนี้
ค่าใช้จ่ายยังวิ่งอยู่
อืม
มันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเอาตรงๆค่ะพี่แหม่มไปต่อลำบาก
อืม
ไม่ได้ไปต่อลำบาก
ก็จริงเนาะ
ถูกไหมไม่ได้ไปต่อลำบากตอนที่เข้าโรงพยาบาลแต่ไปต่อลำบากตอนที่กลับมาบ้าน
แต่เราก็มีตังค์ไงเราก็มีเงินเก็บไว้ส่วนหนึ่ง
ถูกไหมคะเราก็จะใช้เงินเก็บของเราถูกไหมคะแต่
อืม อืมอืม
อืม
จริงๆเงินเก็บของเราบางครั้งเราแพลนไว้ว่าอยากให้ลูกเรียนต่อ
อืมอืม
หรืออยากดูแลลูกในเรื่องอื่นๆแต่เราต้องเอาตรงนี้เนี่ยมาใช้ก่อน
ใช่ ดึงมาใช้เพื่อเรื่องนี้
ซึ่งมีหลายๆบ้านเอาตรงๆค่ะพี่แหม่มพอใช้ปั๊บพอไม่พอสิ่งที่เกิดขึ้นทำอะไรขายบ้านขายรถ หรืออย่างอื่นๆที่เป็นทรัพย์สิน
ค่ะ
สมมติมีที่ดินขายที่ดินแต่ต้องขายแบบขาดทุนแทนที่จะได้กำไรเยอะเราต้องรีบขายก่อนเพราะเรามาใช้
อืม เราต้องรีบใช้เงิน
นี่มันคือสิ่งที่หลายๆคนลืมคิด
แล้วยังไง
พี่แหม่มเคยคิดตรงนี้ไหมคะ
อืมหืม
ไม่ได้คิดอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะคือมันก็ยังรู้สึกว่ามันไกลตัวเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เกิดกับเราแต่ถามว่าเรารู้ไหมเราเห็นไหมเราก็เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้คิดอ่ะแล้วยังไงอะคะ
เราเห็นเอาง่ายๆเราแค่คิดว่าในโรงพยาบาล เราแค่คิดว่าในโรงพยาบาลมีก็โอเคน่าจะจบถูกไห่มคะ
ใช
อืม
พี่แหม่มไม่แปลกเลยวันนี้ 90%เป็นแบบนี้หมด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เค้กแค่มาบอกให้ฟังว่าเฮ้ยจริงๆมันมีในส่วนตรงนี้ด้วย
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าวันนี้เรามองว่าเราอยากมีเงินตรงเนี้ยทำให้เราไม่ต้องไปดึงเงินเก่าของเราพี่แหม่มคิดว่าเงินตรงเนี้ยพี่แหม่มควรมีเท่าไหร่
ค่ะ หมายถึงไว้สำหรับดูแลตัวเองตอนที่เราไม่สบายเห
เผื่อถ้าเกิดไปถูกต้องถูกต้อง
ใช่
รอคะ
กี่ล้านดีคะ
อืม5 ล้าน
5 ล้านใช่ไหม
5 ล้าน
พี่แหม่มจริงไหมวันนี้ถ้าเกิดให้ถามหลายๆท่านน่ะ5 ล้านก็อยากมีเตรียมบางคน10 ล้านอยากเตรียม20 ล้านอยากเตรียมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือเงินในกระเป๋าของแต่ละคน พี่แหม่มว่าเป็นแบบนั้นไหมคะ
ว่าจะเตรียมไว้ได้จะเตรียมไหวไหมใช่ไหมอืมอืม
ถูกต้อง ทีเนี้ยเคก็เลยถามลูกค้าหลายๆท่านว่าแล้วจริงๆอยากต้องเตรียมเท่าไหร่หลายๆท่านก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าต้องเตรียมเท่าไหร่สิ่งที่จะบอกคือง่ายๆขั้นต่ำที่สุดคือ
อ่า
fixed cost ที่เราต้องมีทุกเดือน
อืม
อืม
แบบพี่แหม่ม 50,000 ปีหนึ่ง12
ค่ะ
5 60ก็ประมาณ600,000
600,000
2 ปีก็คือประมาณ
ต่อปีนะคะ
1.2 ล้าน
อืม
อืม
ถูกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเป็น สมมติ 1.2 ล้านอันนี้คือเฉพาะ fixed cost ยังไม่รวมค่ารักษาอื่นๆหรือคนที่เราจ้างมาเนอะเค้กตีง่ายๆสมมติพี่แหม่มบอกว่าพี่แหม่มต้องการมีเงินก้อนนี้5
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ล้านเนอะวันนี้เค้กให้พี่แหม่มถามนึกสมมติเรามี5
ค่ะ
ล้านบาทเราเอาไปฝากธนาคารหนึ่งเนอะธนาคารหนึ่ง
ค่ะ
เค้กบอกให้พี่แหม่มฝาก20 ปีเลย
อืม
แสดงว่าพี่แหม่มต้องฝากปีละ250,000 ฝาก 20 ปี
อืม
เอา250,000 คูณ
อ่า
ถึงจะครบ5
20
250,000
ล้านถูกไหมคะพี่แหม่ม
อ่าค่ะ
อ๋อ
คิดว่าฝากได้ไหม250,000
บ้า
ต่อปีสบายเลย
อืมอืมปริบปริบเหมือนกันนะคะปริบปริบอ่าค่ะค่ะ
ก็หนักถูกไหมคะก็หนักเนอะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราฝากธนาคาร 250,000เราฝากไปแค่10
อ่าฮะ
ปีแสดงว่าเราฝากธนาคารไปแค่2.5 ล้าน
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นมาพี่แหม่มจะได้เงินจากธนาคาร2.5 ล้านออกมาดูแลตัวเอง
ก็คือเท่ากับ
ก็โอเคนะ
อ่าก็คือเงิน
จำนวนที่เราฝากไป
ก็โอเคไม่รวมดอกเบี้ย1,000
ที่เราฝากไว้อ่า
2,000 อะไรก็ไม่ได้มีผลอะไร
อ่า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 ค่ะค่ะ
แต่กลับกันถ้ามีธนาคารหนึ่งบอกพี่แหม่มว่าให้พี่แหม่มฝากเดือนละประมาณแค่
อายุเท่าไหร่
200,000หรือ 18,000 180,000
ค่ะ
อืม
น่าจะง่ายขึ้นไหม จาก 250,000 180,000
เอาสัก 100,000ได้ไหมคะ
100,000อ่ะสมมติพี่แหม่มฝากไว้ประมาณ100,000
อ่าพี่แหม่มอายุสักพี่แหม่มอายุ
อืม อายุเท่าไหร่
20
35ค่ะ
25
35
35มีลูกแล้วไงหนึ่ง
อ๋อ
35มี
คน
35โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ35เนาะ
ลูก
โอเค20 ปีนะ
ขอลดลงนิดนึง
โอเคอ่ะสมมติเฮกคุยกับพี่แหม่ม เฮกก็จะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องพวกนี้เฮกต้องรู้แหละว่าพี่แหม่มอายุเท่าไหร่ก่อนหน้านี้นะแต่อันนั้นคือยังไม่พูดถึงมันจะยาวเนอะสมมติ
อ่าอ่า อ่าอ่า
มันต้องใช้ทุนเท่าไหร่
เรารู้ อ๋อ5 ล้าน
โอเค อ่ะต่อ
หรือไม่ถ้าเผื่อแบบว่าลูกค้าบอกมาว่าสามารถเก็บได้ปีละแสนอ่ะเราก็คิดจากปีละแสนได้ไหม
เพ
ก็ใส่เบี้ยปีละแสนไปว่าเขาจะได้ทุนประกันเท่าไหร่
ราะว่าอันเนี้ย เฮกจะเอาไว้ปิดหมายความว่าเฮกจะคุยแบบเนี้ยแล้วก็บอกเขาว่าอันเทียบให้เขาดูก่อนว่าถ้าฝากค้าแค่นั้น
อ๋อ อ๋อถ้าห้าล้านเนี่ยจะต้องจ่ายเท่าไหร่อ่าโอเคห้าล้านพี่แหม่มจ่ายเท่าไหร่อ่ะ
ค่านี้เท่านี้ใช่แล้วเดี๋ยวอันนั้นค่อยลงมาเพื่อจะปิดการขาย
แป๊บหนึ่ง มันต้องใช้ CI Supercare Prestige เครื่อง
ประมาณ200,000
อ่ะมัน200,000
สมมติพี่ถ้าเกิดว่าพี่แหม่มฝากธนาคารคือ250,000 10 ปีได้2.5 ล้านเกิดอะไรขึ้นพี่แหม่มจะมีเงิน2.5
ค่ะ
ล้านจากธนาคารออกมา
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าเป็น
เท่านี้มีธนาคารหนึ่งบอกว่าให้พี่แหม่มฝากแค่ปีละ200,000
โอ้น้อยลง
น้อยลงประมาณ50,000นะ
อืมอืม
อ่ะฮะ
แต่ถ้าพี่แหม่มฝาก10 ปีฝากไป2 ล้านแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นธนาคารนี้ให้พี่แหม่มออกเลยมาเลย5 ล้านบาท
ก็ดีกว่านะสิ
พี่แหม่มจะเลือกธนาคาร A หรือธนาคาร B
แต่ธนาคารที่ได้ห้าล้านอ่ะ
ธนาคาร5 ล้านเพราะอะไรคะ
เออ ก็ได้เยอะกว่านะเออฝากน้อยกว่าได้เยอะกว่าด้วย
ถูกต้องไหม แล้ว ถ้าธนาคาร B บอกว่าถ้าสมมติฝาก10 ปีแล้วเกิดเป็นโรคจริงๆเอา5 ล้านออกไปหลังจากนั้นเนี่ยพี่แหม่มไม่ต้องฝากต่อแล้วนะ เราให้5 ล้านพี่แหม่มเลย
โอ้ยฝากแค่2 ล้านนะเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมก็ดีนะ
คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มแล้วถ้าธนาคารเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันพี่แหม่มหลายลูกค้าหลายท่านบอกว่าแล้วถ้าเกิดพี่ไม่เป็นอ่ะพี่ฝากเอาไว้อ่ะถูกไหม่คะ
เออใช ใช่ใช่
อ่า
ก็ง่ายๆค่ะถ้าเกิดพี่แหม่มฝากเอาไว้แล้วไม่เป็น
พี่ได้คืนไหม
พี่แหม่มสามารถ สมมติแก่ๆเราบอกว่าเฮ้ยฉันเอาเงินมาเกษียณฉันไม่น่าเป็นโรคแหละเราสามารถปิดเอาเงินกลับมาได้
ได้คืนหมดเลยไหมอ่ะ ได้หมดเลยไหมอ่ะ
ขึ้นอยู่กับอายุพี่แหม่มเลย
อ๋
ใช่ครับ
แต่ตรงนั้นเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดอีกทีนึงแต่
อ
ใช่
อืม
สุดท้ายเรามันสามารถเอากลับมาได้แล้วที่สำคัญมันลดหย่อนภาษีได้ด้วย
โอ
ใช่ครับเพราะคอนเซปต์ตัวนี้
พี่แหม่ม้ ว่าถ้ามันมีแบบเนี้ย พี่แหม่มคิดว่าธนาคารนี้เป็นยังไงบ้างน่าสนใจไหม
ก็น่าสนใจนะเออเออเออ
น่าสนใจเนอะ พี่แหม่มรู้ไหมคะธนาคารเนี้ย มีในปัจจุบัน
ธนาคารของน้องเหรอจ๊ะ
AIA ทำแบบนี้มาค่ะพี่แม่
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ย AIA ทำในรูปแบบ สมมติเป็นโรคร้ายแรง ปีหนึ่งไม่เป็นก็คือเสียทิ้งไปเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันพี่แหม่มสามารถเก็บเข้ามา
อ่า
ถ้าไม่เป็นเงินก้อนนี้สามารถทำได้สองแบบ คือ ปิดแล้วเอาเงินออกมา หรือเก็บทิ้งก้อนนี้เป็นมรดกให้ลูกได้เลย
อืมก็ดีเนาะ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยของเป็นแบบนี้
อืมอืม อืมอืม
ซึ่งวันนี้เค้กถามนะพี่แหม่มในทุน5ล้านที่พี่แหม่มอยากเตรียม เบี้ยประมาณ200,000ต่อปีพี่แหม่มว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นตัวเลขนี้
อืม พี่เคมันอัปเดตอ่ะ
สองแสนเหรอ
ไม่เป็นไร
200,000ไม่ไหวอะถ้าเผื่อแสนหนึ่งได้ไหมอะ
ไม่น่าจะ เนี่ยค่ะถ้า200,000ก็จะประมาณนี้ถ้า100,000ใช่ไหมคะก็จะเหลือประมาณทุนประมาณ2.5 ล้าน
อืม
อืม
ก็ถ้า100,000พี่แหม่มเก็บ10 ปีก็ได้แค่ล้านเดียวเกิดอะไรขึ้นได้2.5
อืม
ล้าน
อืม
อืม
ถ้าเป็นตัวเลขเท่านี้พี่แหม่มโอเคไหม
โอเค
โอเคเนอะโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าโอเคอะพี่แหม่มวันนี้เอกสารใช้อย่างเดียวค่ะบัตรประชาชน เดี๋ยวให้ขออนุญาตบัตรประชาชนพี่แหม่มนิดนึง
ว้า
อืมเรียบร้อยฉันโดนขายไปเรียบร้อยแล้วว่า
สุดยอดครับ
ประมาณ
จริงๆมันก็ดูแบบว่าเรียบง่ายไม่มีอะไรเนาะเออแต่ว่าอย่างที่บอกอะว่าก่อนที่
ใช่
คือ
เราจะนำเข้าบทการขายอะ
ใช่
ค่ะ
เราก็ต้องแบบ
มี storytelling ครับถูกไหม
ใช่มันต้องเออมันต้องคุยเราต้องหาจุดเชื่อมโยง
ทำไมมันถึงต้องเตรียมเรื่องนี้
แล้วแบบว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันฟังอย่างเงี้ยมันดูง่ายนะ แต่เอาความเป็นจริงอ่ะเราก็เคยนะ เคยแบบว่าไปขายแล้วแบบพอลูกค้าบอกว่ามีเยอะแล้ว มีอันนั้นก็มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้วอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไปต่อไม่ถูกเนาะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นทริคนึงเนาะที่พี่แหม่มอะก็จะจำไว้
ใช่ค่ะ
ขอเอาไปใช้หน่อยนะ
ได้
<laughs> ธนาคารนี้ชื่อว่าธนาคาร AIA
เออ
ใช่ไหมครับ
น้องเค้กบริการลูกค้ายังไงอะคะมีปัญหาไหมแบบว่าเบี้ยปีต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นลูกค้าที่ไม่รู้จักอะไรเงี้ยเขาจ่ายเบี้ยปีต่อไหม
ทำไม่รู้จัก
ก็จ่ายปกตินะคะใช่แต่ว่าปกติเวลาสมมุติเราขายได้แล้วใช่ไหมคะ
หรอ
อ่าฮะ
บางทีเรารู้ว่าเดี๋ยวเราไปโซนเนี้ยเราก็ไปสวัสดีเขาเอาของหยิบปิ้วไปคือไม่ให้เขายังเห็นเราอยู่
อ่า
เราเนี้ยคือยังสาน
อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้
สัมพันธ์เรื่อย
อ่าอ่าก็คือยังเซอร์
หลังจากนั้นเขาก็
service เขาอะไรเงี้ย
ใช่เพราะเวลาเราขายด้วยเหตุผลว่าทำไมเขาถึงซื้อถามว่ามีไหมบางคนที่แบบโอ๊ยพี่แบบไม่อยากซื้อมีแต่เรากลับไปทบทวนขึ้นไปว่าเอ้ยวันนั้นที่เราซื้อเพราะอะไร
อ่า อ
สุดท้ายเขาก็
ืม
เหมือนคิดได้ว่าจริงๆเขาไม่ได้ซื้อเพราะว่า
ๆรีมายเขานั่นแหละ
อ่า
เขาช่วยหรืออะไรแต่เขาซื้อเพราะว่า
เขาอยากได้
มันเป็นสิ่งที่เขามันเป็นจำเป็นสำหรับเขา
เบเนฟิตของเขา
เออเออมันเป็นความจำเป็นที่เขาซื้อมาเป็น
จริงๆใช่เขาก็จ่ายต่อทุกวันนี้ก็ยังจ่ายต่อกันมาเรื่อยๆแล้วก็มีบางคนก็ซื้อฉบับใหม่เพิ่มเข้ามาก็มีค่ะหลายเกือบจริงๆหลายคนมากเลยเนอะที่ซื้อเพิ่มเข้ามาซื้อของลูกซื้อ
อ๋อ
เริ่มต้นจากไม่รู้จักแล้วก็
ของตัวเองเพิ่ม ใช่
ขายมาเรื่อยๆอะไรอย่าง
เออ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 
ค่ะ หรือบางคนก็มีแนะนำต่อก็มี
อ่าอ่าอ่า ที่พี่แหม่มรู้มาว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป้าหมายที่ต้องทำทุกปี
อืม เป้าหมายในชีวิต
ให้กับคุณพ่อคุณแม่ไหนลองเล่าให้พี่แหม่มฟังสิคะ
จริงเป้าหมายคือตั้งแต่ก่อนเข้ามาใน AIA และเค้กมองว่าเค้กอยากให้เงินแม่ปีละล้าน
อืม
ซึ่ง
อืม
ปีละล้านมันยากมาก มันยากมากจริงๆใน
เออ ต้องล้านนึงเนี่ย
ล้านหนึ่งนะ
เก็บเงินล้านหนึ่งมันยากนะพี่แหม่มเราต้องทำรายได้เดือนละเท่าไหร่หรือปี
อืม
คือเราต้องมีมากกว่า
ละเท่าไหร่
ก็เท่ากับว่าเออเท่ากับว่าเดือนหนึ่งแล้วก็ตีหน่อๆก็เดือนละประมาณเกือบแสนน่ะที่ต้องเก็บอ่ะ
ล้านอ่ะ แสน
ใช่อันนั้นคือความฝันที่เรา
เยอะนะ เราอยากทำ
มีความฝันตั้งนานแล้ว
แล้วเราอยากจะมอบให้แม่
ใช่ปีแรกที่เคทำ MDRT มีหลายเหตุผลแต่หนึ่งในนั้นคือปีนั้นเป็นปีที่ป๊าเสียแล้วเคสสุดท้ายเนี่ยคือเคสที่ป๊าพาไป รอเราพาเราไปขายประกันลูกค้าแล้วเขานั่งรอเราแบบประมาณ 2-3 ชั่วโมงจากนั้นเขาก็เส้นเลือดสมองแตก แล้วก็เสียชีวิตมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เครู้สึกว่า มันไม่ทันอ่ะเฮ้ยวันนี้เราไม่มีป๊าแล้ว
ต้องรีบทำเออ
เหลือแค่แม่ถ้าวันนี้เราไม่ทำให้เร็วที่สุด แม่เราก็อาจจะไม่ได้เห็น
อ่าอ่า อ่า
ตั้งเป้าว่าเราอยากติด MDRT
เออแล้วก็จะให้เงินแม่ปีละ1 ล้าน
แล้วก็จะให้เงินแม่ปีละล้านหนึ่ง
อื
ล่าสุดก็คือเอาไปมอบเป็นล้านที่3
ม อ๋อ
เค้กติดมาจริงๆเค้กติดมา4ปีแต่ปีแรกก็คือยังไม่ได้ให้ก็ให้ไม่ถึงแต่ตั้งแต่ปีที่2
อ่าอ่าอ่า
3 4ก็ให้มาทั้งหมดปีนี้เป็นปีที่ผ่านมาก็คือ
ที่สาม
3ล้าน
3 ล้านแล้ว
3 ล้านสุดยอดเยี่ยมมาก
ใช่
โอ
เลยครั้บ
ย
จำนวนเงินมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ว่าแบบเฮ้ยต้องเป็นล้านหนึ่งหรือว่าอะไรแต่เค้กอะใจเค้กมองว่าถ้าวันนี้เราสามารถให้เงินแม่1ล้านได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะมั่นใจว่าเราอะสามารถอยู่ได้ถ้าหากไม่มีเขา
ค่ะ
โอ
อืมก็คือสร้างความมั่นใจให้กับคุณแม่ว่าอาชีพเนี้ยหรืออาชีพเนี้ยจะทำให้เราอะอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยเอี
้ ใช่ มีคุณภาพชีวิตที่ด อืม
อเป็นอาชีพที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเขาก็จะได้กล้าใช้เงินที่เขาหามาทั้งชีวิตเนี่ยกล้าจับจ่ายใช้สอยโดยที่ไม่ต้องเก็บให้
โอ
โ
เรา
้
อ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
ยโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกปีเราต้องทำให้มันเกิดขึ้น
วันนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนอะน้ำเนอะเออเออที่วันนี้เราทั้งขยี้ทั้งขยำทั้งกินทั้งโอ้ยชำแหละโอเคก้อนนี้ละอะไรเงี้ยได้ทั้งความสนุกได้ทั้งทัศนคติที่ดีได้ทั้งแนวคิดแล้วรวมถึง
ช่วงสุดท้ายและท้ายสุด เค้กก้อนนี้
การตั้งเป้าหมายหรือว่าแรงบันดาลใจที่เราต้องสามารถจับต้องได้จริงๆแล้วว่าทุกความสำเร็จอะนะคะ เราสามารถลอกเลียนแบบได้แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจเนาะแล้วก็ความมุ่งมั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจน
ความมุ่งมั่น ครับ ฝาก
ช่วยฝากอะไรให้กับชาว Turnpro หน่อย
ชาว Turnpro หน่อยครับว่า
ได้ค่ะเกี่ยวกับ knock door ละกันนะโอเค
การน็อกดออ่า
คือจะบอกงี้จริงๆถามว่าหลายหลายคนบอกว่าการ knock door มันเป็นเรื่องที่ยากเนอะเราก็ไม่กล้าเข้าไปหรืออะไรก็ตามแต่เค้กจะบอกว่าจุดเริ่มต้นน่ะคือโอเคเค้กอาจจะมีประสบการณ์จากที่อื่นแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่สิ่งที่เราได้จากการ
อืม
knock door คือ ในเบื้องต้นอย่างที่เค้กบอกตั้งแต่แรกว่าเค้กไม่รู้จะคุยกับลูกค้าที่จะไปคุยยังไงเราเปิดแบบได้เลยเปิดแบบเลยแล้วก็มันก็ไม่สามารถขายได้แต่การที่เราไป knock door สิ่งที่เราได้มันไม่ใช่ยอดขายเลย
อืม อ่า
ยอดขายมันเป็นเค้กว่ามันเป็นเหมือนเป็นโบนัสละกันแต่
อ่าอ่าอ่า
อ่า
สิ่งที่เราได้มากกว่านั้นคือการไปคุยอ่ะเราจะต้องรู้ว่า พอไปถึงเขาแล้วอ่ะเราจะคุยอะไรต่อเราไม่รู้จักกับเขาอ่ะเราพูดอะไรต่อเรา
อืม
เราไหลไปตรงไหนดีถ้าเขาตอบมาแบบนี้เราต้องคิดในหัวแล้วเราจะพูดอะไรยังไงจนกว่าจะออกมาจากเขาเราบอก
อืม กล้าที่จะไปเจอกับลูกค้ากล้าที่ไปเจอกับคนแปลกหน้าหรือจริงๆไม่ต้องเป็นต้องคนแปลกหน้าหรอกขนาดคนใกล้ชิดเราหรือคนสนิทเราอ่ะบางทีเรา
ถูกต้องถูกต้อง
บางทีเรายังไม่กล้า
ไม่กล้าที่ไปเปิดเลย
ใช่ใช่
แต่การเนี้ยมันเป็นการฝึกความกล้าเนาะ
ของกล้า
ใช่
นอกจากฝึกความกล้าแล้วเนี่ยเรายังได้รับเขาเรียกอะไรรับสมองอ่ะแล้วก็ทริคต่างๆเทคนิคการขายเพราะมันจะเปลี่ยนไปทุกๆวัน
มันทำให้เรา
ใช่พอเราไม่รู้จักเขาเราไม่ต้องเกรงไงเฮ้ยเราจะผิดจะถูกคือเขาก็ไม่รู้
อ่า อ่า
พอมันทำคล่องตรงนั้นเรามั่นใจมากขึ้นมันทำให้เวลาไปคุยกับลูกค้ารู้จักอะ
อ่า
เรามั่นใจพอมั่นใจปุ๊บเราก็คุยแบบ
อ๋อสร้างความมั่นใจ
เรารู้แล้วว่าอ๋อมันไม่ใช่ไปถึงแล้วเปิดแบบเราควรจะคุยอย่างอื่นอย่างเชิงอย่างอื่นเหมือนที่เราไปคุยกับคนไม่รู้จักแหละ
อืม อ่า อืม
แต่พอมันรู้จักกันอะมันก็เลยง่ายขึ้น เราเข้ามาที่เนี่ยเราต้องการอะไร
ค่ะ อืม
วันนี้ต้องการมาเล่นๆหรือต้องการทำให้สำเร็จจริงๆ
อืม อืม
ถ้าวันนี้เราต้องการสำเร็จจริงๆทุกครั้งที่มันเกิดปัญหาหรือเกิดอุปสรรคต่างๆอย่ามองว่ามันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคให้มองว่ามันเป็นสิ่งท้าทายเมื่อไหร่ก็ตามที่เราข้ามมันไปได้สุดท้ายแล้วความสำเร็จมันจะมาอยู่ในมือเราได้
อืม วันนี้นะคะเราก็มาอิ่มอร่อยกับเค้กก้อนใหญ่ๆก้อนนี้แล้วนะคะ
<laughs>
วันนี้เราต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะธรรมชาติโอชาที่มีขนมเค้กก็อร่อยอาหารก็เลิศน้ำก็เยี่ยมธรรมชาติธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะคะ
ครับและถ้าวันนี้ชอบเราสองคนนะครับพี่แหม่มพี่น้ำฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเจอกับพวกเราคลิปหน้า Turnpro วันนี้สวัสดีครับ
แทนยัง
ตัวแทนเจอได้ยังไงคะ
ไม่
มันเป็นพรหมลิขิตของเราค่ะ <laughs> ที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะคะ
เนี่ย เนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่คือพี่อ่ะอยากให้
อยู่ดีๆอ่ะเชื่อไหมว่าหนูนั่งอยู่ที่ร้านอ่ะ
เขาก็มา
แล้ว พี่ประกันอ่ะเขาก็มากันสามคนเลยค่ะ แล้วเขาก็เข้ามาเออขายประกันด้วยตอนแรกก็คิดในใจโอ๊ยไม่เอาหรอกประกันเราก็มีอยู่แล้ว เราจะซื้อทำไมอีกใช่ไหม
อ่า
แต่สุดท้ายพอแบบแค่เราเปิดใจฟังเขาแค่นี้เราก็เฮ้ยเนี่ยแหละใช่เอาเลย
เนี่ยเห็นป่ะ
เนี่ยได้แล้ว
คือมันต้องทำให้แบบ
3 2 1
อ้าวเค้ก น้ำ แล้วค่ะ
พี่ต้องหวัดดีป่าวะ
ยัง
ยังไม่หวัดดีเหรอ
ไหนคะนี่เหรอคะเค้กที่อร่อยที่สุดในโลก สวัสดีค่ะอย่างนี้เลยไหมเข้า
อ่าได้
ก็สวัสดีค่ะ
เลยจบเข้าเลยไหม
โอเค
พอแพนเสร็จปุ๊บแล้วก็ถอยไปเพื่อเก็บ
แล้วก็เดี๋ยวพี่เค้กก็ขยับเข้ามาหน่อยหนึ่งนะ
ฝั่งนี้อีกคนหนึ่ง
ไม่ต้องไปนั่งริมเยอะ
อย่างนี้แบบอ่ะ อย่างนี้ก็ได้แล้วก็